上课。
起立。老师好。
同学们好。
谢谢老师。
สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับกัวเจียนะคะ กัวเจีย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ากัวเจียเนี่ยคืออะไรนะคะ จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเฉลยบนนี้กันนะคะ เติงอีเซียนะคะ รอแป๊บหนึ่ง กัวเจียนะคะ ที่เหล่าชื่อบอกเมื่อกี้นี้นะคะ น่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรเอ่ย เอ้าต้าลี่ย่าหนึ่งพยางค์นะคะ อันแรกก่อน เอ้า
奥
ต้า
大
ลี่
利
ย่า
亚。
นะคะ好的，我们来看看有哪个国家นะคะ我们来看。大家好，我叫甘南婷 สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสิริกรนามนาค คุณครูโรงเรียนลำสนธิวิทยานะคะ ปัจจุบันสอนในรายวิชาภาษาจีนค่ะ ค่ะนะคะ ตั้งแต่ได้ทีวีมานะคะ อย่างแรกเลยนะคะ หน้าจอใหญ่ขึ้นนะคะทำให้หลังห้องเนี่ยมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ แล้วก็แต่ก่อนนะคะ คุณครูนะคะก็จะใช้โน้ตบุ๊กเสียบกับสาย HDMI นะคะ ก็คือโน้ตบุ๊กเนี่ยก็จะอยู่มุมห้องนะคะ เวลาที่เราเดินสอนเด็กนะคะ ก็อาจจะต้องกลับมาที่โน้ตบุ๊กด้วยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยนะคะมีการสะท้อนหน้าจอก็คือเราจะเดินไปตรงไหนก็ได้นะคะ เราก็มีแท็บเล็ต1เครื่องนะคะ สามารถเดินไปดูเด็กๆได้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนสไลด์ได้เลย พูดตรงนั้นเขียนตรงนั้นได้เลยนะคะ ก็คือสะดวกมากๆ ไม่ต้องเดินกลับมาที่โน้ตบุ๊กค่ะกัว
韩国
หานกัว
韩国
คะโอ้โห ประเทศแรกเลยนะคะ跟老师说ถ้าเป็น worksheet อะค่ะ คุณครูก็จะเหมือนแบบสั่งการบ้านออนไลน์ นักเรียนก็จะทำแล้วก็ส่งมา แล้วก็สามารถขึ้นจอดูผลงานของนักเรียนได้เลยค่ะ这个นะคะ中国
ดีค่ะ แล้วก็สามารถส่งไฟล์สะท้อนหน้าจอที่ทีวีได้เลยค่ะ
สามารถค้นหาข้อมูลแล้วส่งผ่านจอทีวีได้เลย
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากเลยนะคะ ที่ได้อนุเคราะห์นะคะ มอบทีวีนะคะ มาให้กับทางโรงเรียนเรานะคะ ซึ่งทำให้การเรียนการสอนของโรงเรียนลำสนธิวิทยาเนี่ยนะคะ มีความทันสมัยนะคะ แล้วก็สะดวกมากขึ้นนะคะ คุณครูก็ได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ในการเรียนการสอน สามารถนำเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมาใช้กับนักเรียนได้ นักเรียนนะคะก็มีความสุขมากขึ้นนะคะทำให้บรรยากาศของการเรียนการสอนของลำสนธิวิทยาเนี่ยนะคะ ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ
ฉีลี่
เฟยฉางก่านเชี่ย 谢谢。